จากการสัมมนาของเราพบว่าโรงพยาบาลรัฐบาลเป็นหนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
ครับ
ต่อปีเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีเงินก็ต้องจำกัดจำเขียเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าต้องส่งเข้ากองทุน
ครับ อืม
แล้วส่งพอส่งแล้วแล้วไอ้โรงพยาบาลต้องทำอะไรคะต้องไปประหยัดเงินค่ายาเพราะฉะนั้นประชาชนเสียโอกาสนะคะแทนที่จะมียาดีๆคุณก็ไปทำ
ครับ
ซี แอล เอายาจากเขมรลาวมารักษาแทนอะไรประมาณนี้
เดี๋ยว คือคือผมว่าผมยังไม่อยากให้ไปขยายประเด็นแล้วก็ไปแตะในมุม ซี แอล ยาขมงเขมรซึ่งผมผมมองว่าเป็นคนละเรื่องแต่ว่า
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือคุณจะได้ยาที่มีคุณภาพน้อยลง
ใช่ไม่อันนั้นคือการคาดเดาว่าถ้าตัดงบตรงนี้เอ๊ะอันนี้คือการคาดเดาว่าถ้างบประมาณน้อยลงแล้วเขาต้องทำอย่างนั้นอันนี้ผมผมต้องต้องรักษาสิทธิ์ของของเขาที่มาอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมขออนุญาตเป็นแบบนี้แต่เป็น
งบประมาณน้อยอ่า ถูกต้อง อ่าฮะ โอเค ก็ได้โอเค โอเคแต่ว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชน
ครับ
เขาก็ต้องเพิ่มค่ารักษาแน่นอน
อันอันนี้อันนี้ก็ก็เป็นมองกลไกกลไกทางการตลาดซึ่งซึ่งผมว่าตรงนี้ผมอยากให้อาจารย์ตั้งตรงนี้ดีกว่าเพราะคือว่าตัวร่างเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่เจ็ดร่างนะครับแล้วก็ร่างที่สุดไปเนี่ยผมเชื่อว่าทางกระทรวงเองหรือทางหมอเองหรือใครเองเนี่ยก็ต้องตั้งต้นอยู่ที่ประชาชนผู้ได้รับบริการเป็นหลักอย่างที่อาจารย์มองว่าถ้าอย่างนี้คุณภาพของการรักษาหรืองบประมาณเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อผู้ผู้รับบริการ
ต้อง ถูกต้อง ว่า อือฮึ ค่ะ
ทีนี้ในแง่ของตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่าทางที่ดีที่สุดที่ทุกฝ่ายที่ออกมาพูดถึงว่าจะต้องมีประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยอะไรละเอียดอะไรที่คิดว่าน่าจะมีการปรับปรุงหรือคิดว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทางแพทย์ได้มองแล้วเกิดความสบายใจด้วยในฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพ
เดี๋ยว ที่จริงอ่ะพวกเราที่ทำงานน่ะมีทั้งเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาซึ่งเมื่อก่อนเราใช้แต่เมตตากรุณา
อืม ครับ ครับ ครับ
แต่ในปัจจุบันนี้โรงพยาบาลชุมชนไม่รักษาผู้ไม่ผ่าตัด
อืม
คนไข้นะคะ
ครับ
เพราะว่าอะไรคะมีมุทิตาจิตเนื่องจากว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเราก็ส่งเขาไปหาผู้เชี่ยวชาญ
อืม ครับ
แล้วก็มีอุเบกขาถ้ามันหนักเกินกำลังเราก็ส่งไปเพราะว่าเราต้องทำใจ
อืม
ทำใจเราว่าถ้าเราไปทุ่มเทเมื่อก่อนนี่นะคะ
อืม
เวลาไปรักษาเนี่ยสื่อมวลชนก็จะลงว่า หมอช่วยเหลือผู้ป่วยจนสุดความสามารถแต่ผู้ป่วยทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ตายไป
อืม
แต่เดี๋ยวนี้สื่อมวลชนจะบอกว่า คนไข้มาโรงพยาบาลคุณหมอก็ช่วยเพราะฉะนั้นคนไข้ก็ตายไปเห็นไหมคะว่าทัศนคติของคนมันก็เปลี่ยนไป
อืม อืม
แล้วในมาตรา สี่สิบเอ็ด เนี่ยกันเงินไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะถามว่ามีผู้ป่วยไปรับบริการปีละสองร้อยล้านครั้ง
อืม
แต่ต้องจ่ายเงินเพียงไม่ถึง สองพัน ราย
อืม
คิดคร่าวๆนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งในแสน
อืม
ที่ เกิดความเสียหายแล้วก็ได้รับการชดเชย แต่อีก เก้าสิบเก้าจุดเก้า เก้าเก้า ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วจะต้องมาออกพรบใหม่เพื่ออะไร
เดี๋ยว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 ต้องถามตรงนี้ก่อน <laughs> คือพอผมถามถึงประเด็นว่าว่าเพราะตัวพรบเองเนี่ยก็มีหมอมีมีคนที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์เข้าไปมีส่วนในการที่จะเนื้อออกมา
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่อาจารย์อาจารย์ก็ไปวกถึงเรื่องของทัศนคติของของคนที่มีต่อแพทย์ผมอยากจะให้เกาะที่ตัวรายละเอียดเพราะว่า
อือฮึอือฮึ โอเค
เรื่องเรื่องของสื่อเรื่องของการนำเสนอมันแหมมันก็มีการหลายๆมุมอะเมื่อก่อนหมอก็เต็มที่นะฮะตรงนี้ในในเนื้อหารายละเอียดที่ร่างเนี่ยที่ผ่านไปแล้วผมผมยังคงย้ำอยู่ว่าเสนอโดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องตั้งเป้านั่นแหละประชาชนเป็นหลักแต่ว่าหมอเองผมฟังอาจารย์หมอก็คือไม่สบายใจในมุมมองที่คนมีมีต่อหมอว่าไม่ได้เต็มที่แต่ส่วนหนึ่งผมต้องถามอย่างนี้เพราะว่า
โอเค อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ในกรณีข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดทางการแพทย์ มันมีแล้วมันก็เป็นข่าวบ่อยถ้าพี่พูดถึงเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันไม่เป็นข่าวเดี๋ยวนี้พอข่าวมีก็พยายามที่จะตีในประเด็นต่างๆเหล่านี้คือทำยังไงที่จะให้ถ้าเราตั้งต้นที่ผู้บริโภคเป็นหลักโดยที่เข้าใจหมอด้วยว่าหมอเนี่ย มาตราเจ็ดก็จะมีอยู่ก็คือว่าถ้าผมเท่าที่ผมอ่านมาก็คือว่า คือหมอนี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เกิดปัญหาแบบนั้นอยู่แล้ว ก็อยากให้หมอสบายใจด้วยอยากให้ผู้บริโภคที่เจอผลกระทบจริงๆเนี่ยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีด้วยเนี่ยทางออกที่หมอหมอมองและสบายใจที่สุดควรจะเป็น
คือคือเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวขอพูดนิดหนึ่งเดี๋ยวนี้นะคะ
อืม
ประชาชนมีความคาดหวังสูงค่ะ
ใช่อันนี้ประชาชนก็ต้องยอมรับ
เพราะว่า เพราะว่าเรียกร้องสิทธิ์ค่ะ
อืม
ประชาชนไม่ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ
อืม
นะคะเมาขับรถก็ไปรักษาฟรี
อืม
เกิดอุบัติเหตุกินเหล้าเป็นโรคตับแข็งก็รักษาฟรี
อืม อืม
unsafe sex เป็นเอดส์ก็รักษาฟรี
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อรักษาฟรีแล้วเรียกร้องสิทธิ์เต็มที่ยังไงก็ได้นะคะทีนี้แพทย์จะ
อืม
ผู้ประกอบวิชาชีพจะเกิดอะไรเกิดความไม่มั่นใจ
อืม
ในการรักษาของตัวเอง
อืม
อย่างที่หมอบอก
ครับ
ว่าเหมือนในต่างประเทศนะคะเคยเห็นข่าวไหมคะที่เขาบอกว่าคนไข้ไปรออยู่ที่ห้อง emergency room แล้วก็เกิดชัก
อืม อืม
หมอไม่มีใครดูแลเลยเพราะว่า ดิฉันหรือผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญโรคชัก ถ้าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมอืม
ถูกฟ้องอีก
อืม
เห็นไหมคะแล้วเมื่อถูกฟ้องถ้าได้ถูกชดเชย ก็ถือว่ามีความผิดตามพรบนี้นะคะ
ถ้าถูกชดเชยนะเพราะถือว่าผิดเพราะว่าถ้าผิดก็ไม่ได้รับการชดเชย
มีมีความผิดเพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่ผิดก็ไม่ได้รับการชดเชย
เข้าใจ
เมื่อมีความผิดสภาวิชาชีพต้องสอบสวนไม่ว่าจะมีคนฟ้องหรือไม่เพราะหน้าที่ของสภาวิชาชีพคือดูแลผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม
อืม ครับ
ให้ทำการประกอบวิชาชีพเวชกรรมอย่างมีคุณธรรมจริยธรรมมีมาตรฐาน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องถูกสอบสวน
อืม
เพราะฉะนั้นหมอเรามีน้อยอยู่แล้วนะคะสองร้อยล้านครั้งนี้มีหมอในกระทรวงสาธารณสุขอาจจะหมื่นสอง
ครับ
แต่ว่าไม่รักษาที่รักษาจริงๆประมาณ แปดพัน คน
ครับ
คิดดูทำงานสัปดาห์ละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ
อืม
แล้วเมื่อเกิดทั้งพรบนี้แล้ว วิชาชีพสอบสวนแล้วอาจจะต้องไปศาลอีกคือไม่ต้องรักษาผู้ป่วยแล้วค่ะไปแก้ไปแก้ข้อกล่าวหาก็พอแล้ว
ครับ ครับเอาละฮะภายใต้เวลาที่มีอยู่กว่าสิบห้านาทีก็ได้มุมมองของแพทย์ผู้เกี่ยวข้องในวิชาชีพด้วยเพราะเมื่อวานได้มองในแง่ของผู้แทนภาคประชาชนไปแล้วกับเรื่องของพรบฉบับนี้ท้ายที่สุดแล้วจะออกมายังไงเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์
ขออนุญาตนิดเดียว
อ่าอ่าอ่า
ขออนุญาตนิดเดียวไม่ใช่หมอเชิดชูคนเดียวนะคะที่ออกมา
ฮะ เข้าใจฮะ
แสดงความวิตกกังวลตอนนี้เนี่ยเราก็นัดจะแต่งดำกันทุกวันศุกร์ไว้อาลัยกับมาตรฐานวิชาชีพ
ครับ
ทางการแพทย์และสาธารณสุขแล้วไม่ใช่เฉพาะแพทย์นะคะ
อืม
พยาบาลเภสัชทันตแพทย์เทคนิคการแพทย์แล้วก็ทุกๆคนก็จะแต่งดำแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรากำลังล่ารายชื่อเพื่อคัดค้านพรบนี้
ครับ
ก็ฝากท่านนายกนะคะว่าท่านบอกว่าประชาชนต้องมาก่อน
ครับ
ผู้บริการเนี่ยรับใช้ประชาชนแทนท่านนะคะ
อืม
คือข้าราชการประจำเนี่ย
อืม
ทำงานตามนโยบายของนักการเมือง
ครับ
แต่นโยบายบางอย่างที่มันเป็นอันตรายทำร้ายพวกเราเองเราก็คงทนให้ตัวเองถูกทำร้ายไม่ได้ค่ะฝากบอกด้วย
ครับก็เป็น ก็เป็นสิทธิที่จะได้แสดงออกในฐานะของวิชาชีพนะครับแต่ว่าการแก้ไขปัญหาคงจะต้องมองที่ภาพรวมเพราะว่ามองแค่จุดใดจุดหนึ่งไม่ได้วันนี้ได้รับเกียรติจากประธานสมาพันธ์ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมแห่งประเทศไทยคุณหมอเชิดชูอริยศรีวัฒนาขอบพระคุณคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
พักสักครู่ครับช่วงหน้าคัดข่าวเด่นในช่วงสุดท้ายครับ